นะคะ ถ่ายรูปรั้วฝรั่งมาฝากรั้วบ้านฝรั่งค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็สวยไม่ต้องสูงมาก นะคะ นุ่นผู้บ่าวยืนรออยู่ ข้างล่างนะคะ โบกไม้โบกมือนะคะผู้บ่าว เนี่ยให้เห็น ความสูงก็ไม่สูงมาก อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ แล้วก็เอามาฝาก เดี๋ยววันหลังจะเอาแบบหลากหลายมาฝากบางทีมันจะง่ายกว่านี้อีก เขาทำแบบง่ายๆค่ะ ให้ดูไปด้วยกัน ใช่ไหมคะ น่ามันทำแบบไม่สูงมาก ประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็จะสวยใช่ไหมคะ มันก็ไม่สูงมากอย่างนี้ค่ะ แล้วเก็บมาฝากนะคะ มาดูรั้วบ้านเลย ถ้าเราจะพาไปดูหลากหลายรั้วเลยนะคะวันหลัง แต่วันนี้ใกล้บ้านก่อนก็แล้วกัน ความสูงมันก็จะประมาณไม่เยอะค่ะ เสาต้นนี้เนี่ยต้องทาสี นี่ก็คงจะนานหลายปีแล้ว แต่เขาก็ดูแลดีนะคะสี หลบรถเขาหน่อย ไม่ให้เห็น ให้ดูชัดๆเลย อันนี้เป็นแบบที่สองที่ไทยรัฐ จะเอาลงให้ดู แล้วก็จะมีแบบง่ายๆ แล้วก็แบบเป็นรั้วบ้านเหมือนบ้านเราบ้านเราก็มีแต่ว่าอันนี้เป็นของฝรั่ง แล้วทำเห็นไหมประตูเขาก็ไม่มีปิด ถ้ารัฐมาทำ ใครก็ออกทางนี้นะคะ ทำความสะอาด เสร็จก็ออกทางประตู ง่ายๆเลย นะ เห็นไหมคะ ความสูงก็ เห็นไหม อันนี้เป็นรั้วเออแบบนี้เราก็ชอบเนี่ย แล้วเอามาฝากให้ดูไปด้วยกันรู้ โอเคนะคะ เราจะถ่ายเขาไม่ถ่ายคนอื่น โอเค เนี่ยค่ะแบบนี้แหละค่ะ ง่ายดี อันนี้ความสูงก็อยู่ประมาณ ทูเมตรค่ะ <laughs> น่าจะเท่า เอ่อ หน้าหน้าอกไทยรัฐได้ ไม่สูงมาก ไทยรัฐเตี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยพอดี อ๋อใครขี่จักรยานมา โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ เห็นไหม เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูหลากหลายเลย เห็นไหม มองไปอย่างนี้มันจะสวยโทษนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ